สวัสดีครับ สวัสดี FC อู่ตะวัน และก็เพื่อนช่างนะครับ วันนี้เรามี เทคนิคดีๆ มาบอก FC กันนะครับ สำหรับใครที่ติดตามอู่ตะวันก็ จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ละคลิป เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 2KD นะ 2KD วันนี้เราจะมาพูดถึง <coughs> นี่ สัญญาณตัวนี้นะ สัญญาณตัวเขาเรียก สัญญาณเตือนระดับน้ำมันเครื่องน้อยมากเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเฉพาะเป็นบางรุ่นนะนี่เกียร์มันอยู่นี่ อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่อง ข้างในนี้จะเป็นลูกลอยนะบอกระดับเกรด นี่อันนี้เหล็กวัดอยู่นี่ นี่ดูเหล็กวัดนะ นี่ ถ้ามันน้อย เหมือนลูกลอยน้ำมันนั่นแหละนะถ้ามันน้อยก็ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่หน้าจอนะ ก็ให้เรารู้ว่า น้ำมันเครื่อง เรามันมีน้อย นะครับให้ ดูว่ามันซึมมันรั่วหรือเปล่า ทำยังไงเนาะนี่เนาะ อ้วน เปิดดู ในรถบางรุ่นนะมันจะมีแต่ว่า <coughs> บางรุ่นก็ไม่มีนะเตือนระดับน้ำมันเครื่อง อันนี้เตือน อันนี้เตือน นี่สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เตือน ไฟแดงนะกาแดง กาแดงนี้เตือนแรงดันนะ แรงดันตกแรงดันไม่ถึง นี่อันนี้คือเขาเรียกว่าสวิตช์ แรงดันจับแรงดันน้ำมันเครื่องเป็นรูปกาน้ำมันเครื่องสีแดง วันนี้จะให้รู้ว่าสีแดงและสีเหลืองเนี่ยมันมี <coughs> ข้อแตกต่างไงแต่ว่ามีเฉพาะบางรุ่นนะสีเหลืองนะที่เป็นสัญญาณเตือนระดับนะครับ แต่บางรุ่นก็ไม่มีนะ ถ้าน้ำมันเครื่องน้อยเราก็อาจจะได้เติมลงไปทันเวลาท่วงทีได้นะมันจะ save เราได้เยอะ นะครับ คือบางทีน้ำมันเครื่องมันรั่วตามซีลตามอะไรเราไม่รู้ นะว่ามันรั่วมันเยอะไม่เยอะขาดไม่ขาดอย่างคันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เราจัดชุดใหม่ให้เลยนี่เห็นไหม ออกใหม่นะ4ตัวนะ รถคันนี้ <coughs> เครื่องน็อกเนื่องจากน้ำมันเครื่องแห้ง นะขาดในระบบ นี่เป็น 2KD นะครับ เราทำการจัดปอกให้ใหม่ลูกสูบแท้นะลูกสูบ standard นะครับ นี่นะสัญญาณตัวนี้นะเป็นเตือนระดับน้ำมันเครื่องสีเหลือง เอาสีแดงให้ดูหน่อย <coughs> ก็คือ ชุดนี้นะ อันนี้สีแดง สีแดงเตือน แรงดันนะถ้าแรงดัน ถ้า สีแดงโชว์หน้าจอเป็นรูปกาน้ำมันเครื่องสีแดงก็ ให้ถอดสวิตช์ ตัวนี้ออกนะ ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกปุ๊บสตาร์ทเครื่องว่ามีน้ำมันไหลแรงดันออกมานี่ไหม ถ้าไม่มีแสดงว่าปั๊มตัวนี้เสีย หรือไม่ก็ไส้กรองตันนะในอ่างน้ำมันเครื่องนี่ วีโก้จะมาอย่างนี้นะครับ เป็นฝาปั๊มมาเลยทั้งชุดเลยนี่เรา ทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องเราเปลี่ยนทิ้งเลยเราไม่เอานะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้ มีอาการ น็อกน้ำมันเครื่องมาบางทีปั๊มอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะ นี่ฝาปั๊มใหม่เลยเราจัดให้ใหม่นะครับ นะจัดฝาปั๊มใหม่เลย นะ นี่เราก็นำมาฝาก FC แล้วก็เพื่อนช่าง นะได้ไปเป็นความรู้ นะครับ พื้นฐานนะ สำหรับใครที่ประกอบเครื่องมีปัญหาอยู่ นี่เราก็ คันนี้เครื่องตัวนี้เราก็ทำการ นะเกียร์ข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ เกียร์ข้อเหวี่ยง ก้านคด1ตัวนะ ก็ทำการเกียร์ข้อเกียร์ก้านนะเรียบร้อยเปลี่ยนตีปอกใหม่ลูกสูบ4ตัวนะครับ ใครที่มีปัญหาก็สอบถามได้อันนี้เป็น เตือนระดับเตือนแรงดันน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องแรงดันไม่ถึงถ้าไอตัวนี้ ขึ้น ให้จอดรถทันทีนะ นี่เรานำมาฝากกัน โอเคใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับคลิปดีๆมีประโยชน์จากอู่ตะวัน สวัสดีและขอบคุณครับ